ประเทศไทยมีจุดแข็งและความพร้อมอย่างมากครับ ในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน Specialized Expo สองพันยี่สิบแปด ที่จะใช้ชื่องานว่า Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ต Thailand ภายใต้แนวคิด Future of Life Living in Harmony Sharing Prosperity ที่จะช่วยผลักดันให้จังหวัดภูเก็ต เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ หรือ Medical Hub เพราะนอกจากภูเก็ตจะมีโครงการเดิมอยู่แล้ว ยังสามารถต่อยอดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่จะเกิดขึ้นจากการเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ได้ด้วยนะครับ โดยพื้นที่บริเวณหัวเกาะตำบลไม้ขาวในอำเภอถลาง ขนาดกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นพื้นที่จัดงาน คือโครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดภูเก็ต สู่เมืองท่องเที่ยวสุขภาพระดับโลกครับ โดยมีการจัดสร้างศูนย์บริการทางการแพทย์ครบวงจร ที่อยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และหากเราได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo ก็จะมีศูนย์ประชุมขนาด ห้าพัน ที่นั่งเพิ่มเติมครับ จังหวัดภูเก็ตยังถือเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการรองรับรูปแบบการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไปในยุคหลังโควิดด้วยครับ เพราะมีจุดเด่นทั้งเรื่องความสวยงามของธรรมชาติ อาหารและวัฒนธรรม ที่สำคัญชื่อเสียงของภูเก็ตเป็นที่รู้จักระดับโลกอยู่แล้ว ถึงขนาดมีผลสำรวจจากมาสเตอร์การ์ดว่าจังหวัดภูเก็ตติด top twenty เมืองที่มีคนมาเยือนเยอะที่สุด ซึ่งถือเป็นเพียงเมืองเดียวจากคู่แข่ง สี่ ประเทศที่ติดอันดับนี้ ดังนั้นถ้าไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ก็จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ช่วยเติมเต็มให้ต่างชาติมาประเทศไทยมากขึ้น แล้วไทยได้ประโยชน์จากงานนี้มากขนาดไหน ติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ